ไปไหนกันครับ ไปหนองคายครับผมสาเหตุจะได้มาเพราะว่าเป็นวันดีสิ้นเดือนพอดีด้วยนะครับ แล้วก็อากาศดีๆแบบนี้ ไม่มีแดดนะครับน้องกุนซือครับ ตีตั๋วนอนหลังรถครับ สบายใจเฉิบกุนซือ say hi เพื่อนๆหน่อยสิ
ใช่
วันนี้เรามาทำ challenge กันนะครับ แบต แปดสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ จากขอนแก่นไปหนองคาย ไปกลับ จะรอดหรือไม่รอด รอดูกันครับ
เออ
อ่าออกมาได้
ฝนตกอะดูสิ
ยี่สิบกิโลเจอฝนนะครับทุกคน สบายสบายแต่ว่าเราใช้ความเร็วมากไม่ได้นะครับ อันตรายครับ ตอนนี้ถึงเขื่อนอุบลรัตน์แล้วนะครับ แบตเหลือ แปดสิบสองเปอร์เซ็นต์ ไปต่อครับ เดินทางมา แปดสิบสี่ กิโลตอนนี้ ผ่านช่วงฝนมาแล้วครับ ฝนเราหายไปแล้ว แบตเหลือ หกสิบสี่เปอร์เซ็นต์ ขับได้อีก สามร้อย กิโลเมตร มันจะมันจะกลับบ้านได้ไหมล่ะ นะได้ไหมเธอ
ได้
แบบไปกลับแบบไม่ต้องเติมน้ำมันได้ไหมเนี่ย
นี่เว้ยว่ะ
น่าจะได้อยู่นะ
ได้อยู่แต่ว่าเหลือประมาณสักต่ำกว่าร้อยอะ
ของสิบเก้าเมตร
อะไรต่ำกว่า
เหลือกี่นาทีไอ้กี่กี่กิโลเนี่ยจะถึงเนี่ย
เหลือกี่กิโลดูสิ
แปดสิบสี่กิโล
แปดสิบสี่
โอ้กลายเป็นอากาศดีเลยดูนี่ส่งถ่ายหน้าหน้าเลย อากาศดีมากๆ
ใช่
อุดรธานีแบตเหลือ ห้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์
เติมเติม
ตุ้มๆต่อมๆแล้วนั่นเนี่ย อ่าตอนนี้กำลังจะเข้าอุดรนะ
รอ
หนึ่งร้อยกิโล
ชะลอชะลอชะลอ
ร้อยกิโลเราแวะเข้าห้องน้ำกันก่อนนะครับที่ปตตครับ จุดพักรถใหญ่ฮะรถเราคันใหญ่ พาหมามีไปปล่อยน้ำก่อนนะ กันดมยกันดมยกันดมุงกันดมิงกันดมุงกันดมิงผ่านอุดรสักหน่อยครับ ฝนก็ตกไม่หยุดไม่หย่อน แต่เสาไฟนี่สีสวยจริงๆ อีกห้าสิบกิโลตอนนี้เราขับเข้ามาในเมืองอุดรนิดหน่อย ฝนก็หยุดๆตกๆนะครับ ระยะทางตอนนี้ก็เหลืออีก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วกันนะครับ สองร้อยห้าสิบกิโลที่เราจะขับได้แต่ ขับจริงๆก็น่าจะได้ประมาณไม่ถึงสองร้อยแล้วฮะ แต่เราขับมาทั้งหมดหนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ดแล้วนะครับ รวมกับที่ขับได้ก็จะเป็นสามร้อยเจ็ดสิบพอดี เพราะนั้นก็ น่าจะต้องเติมไฟนะครับ เออสิบเอ็ดโมงครึ่งครับ ฟ้าเปิดอีกครั้งหนึ่ง อีกสามสิบกิโลเราจะถึงหนองคายครับ แบตเราก็เหลือ สี่สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ คงจะต้องวางแผนให้ดีแล้วล่ะครับ เอาละครับ หนองคายเวียงจันทร์ ตอนนี้เรามาถึงจังหวัดหนองคายแล้ว กำลังจะเที่ยงนะ สิบเอ็ดโมงสี่สิบนาที โอเคครับ ตอนนี้เที่ยงตรงครับ เรามาถึงในตัวเมืองหนองคายแล้วนะครับ เราจะไปกินข้าวกันที่ร้านกาแฟเวียดนะครับ ตอนนี้เราจอดรถกันที่วัดเพื่อที่จะเดินไป ร้านอาหารนะครับ โอ้อากาศดีครับทุกคน ในที่สุดแล้วก็มาถึงแล้ว อันนั้นมาอะไรครับเนี่ย เอ้าเหรอ
Yuna Room Mix. ตรงนั้นมีเรือเรือเขาวิ่งล่องล่องเที่ยว
อืม อืม
แล้วเราก็มีแพนั่งทานข้างล่าง
โอ้ อากาศดีจังวันนี้
อะไรเนี่ย
อย่าลืมนะมันมีน้ำน้ำเก๊กฮวยอยู่ในรถยนต์นะ
ปลาอะไรอ่ะเรือ
ปลากรายได้ไงเขาเขียน
อืม
พี่บอกแต่เปิดมาก็เจอน้ำเลยอ่ะดูสิ
ปลาบึก มีพิพิธภัณฑ์ปลา ตลาดแคมของ กาแฟเวียดนี่ไง ร้านกาแฟเวียดอยู่นี่เอง กินข้าวเที่ยงกันก่อนครับ แล้วเดี๋ยวเราค่อยไปทำธุระกัน แล้วก็เดินทางกันต่อทุกคน ว้าว หอมไหม หอมใช่ไหม อ่า แวะรับประทานอาหารเติมพลังกันนะครับ โอ้ อันนี้อะไรครับเนี่ย ปากหม้อ The Big คือ โอ้นี่ห่อด้วยไข่เลย อืม นี่คือกาแฟฮานอยฮะ
หอม
อือหือ เหรอ สูสีสูสีระดับโลกนะแต่อันนั้นจะ
ร้าน ร้านที่เป็นร้านแชมป์โลกกาแฟ
อันนั้นมันจะหวานนัวกว่า แต่อันนี้ก็ ก็นัวนะ อันนี้ก็นัวหนักอยู่นะ เหรอ <laughs> และนี่คือกาแฟเวียดนามที่มีไข่แดงโรยอยู่ข้างบน
ครีมไข่แดง
ครีมไข่แดง เรามากินร้านกาแฟเวียดเราก็ต้องลองกินกาแฟ เพราะฉะนั้นเราก็ต้องมาลองเนี่ย กาแฟครีมนมครับทุกคน เขาบอกให้ลองชิมครีมดูก่อน เหรอ <laughs> อืม
วนดิให้มันแบบเนื้อเดียวกัน
มันเป็นแบบครีมที่
นัวนัว
มันหนึบมากครับเพื่อนๆมันหนึบมากๆ อืม
คนดิ
คนเลยเหรอ ไม่เอาอีกเหรอเราเลย
ไม่เอา
เขาทำยังไงเนาะเอาไข่แดงไปตีมันเป็นฟอง เดี๋ยวเราจะคนนะ คน คนให้มันเข้ากันอะไรนะ
ไม่ลง
อืม อันนี้ดีครับ มาต้องลอง อยาก
เอาทั้งแก้วนั่นแหละ
เพราะมันมันมันมืด
ผม
โอ้ใครกินเยอะก็จีบจีบค่อยๆจีบสิ
ผม
<laughs> อันนี้ โอเคเพื่อนๆเดี๋ยวสักครู่เราจะไปนั่งเรือ บรรยากาศวันนี้เป็นใจมากฮะ ไม่มีแดดเท่าไหร่ครับผม
อันนี้ร้อยเท่าไหร่นะเอาไหมพี่ฟองกินไหมซื้อกลับไปบ้านไหมมันน้อยเธอซื้อให้
ไหนคุณซื้อแว่นดูซิ คือมันตรงนี้มันแทงจมูกหรือเปล่า อ๋อ มันมีนั้นนะ
ปอไม่มีเกม
ไหนเดดดี้สักอันดิซื้อชอบเหรอครับ
ชอบ
อ่าครับทุกคน ตอนนี้เรากินข้าวกันอิ่มแล้วเราก็มานี่ฮะ Skywalk Walking Street บรรยากาศดีอะโอ้ยแพ แพปาร์ตี้ แพปาร์ตี้เหมือน เหมือนแบบแม่น้ำเจ้าพระยาแล้วนะ
อยู่ไกลมากแม่ มันอยู่ไกลไหม ขึ้นเรือไหมครับ
ไหน วันนี้อากาศดีครับทุกคนเรามา ล่องเรือ ดู โอ้มีได้อะไรมานี่ครับ
ไปซื้อมาดูนี่แล้ว
What's that? น้ำเยอะมาก
นะถือ
มันหนักเกินหรือเปล่าวะ
ไม่หนัก มันเป็นมันเป็นโฟมเฉยๆ
มันเป็นโฟมมา
ขอไว้ข้างล่างก็ได้
ระวังตกนะ โอเค ไป
ทีนี้คณะถวายผ้าลงเลยค่ะ
ไปกันไปกันไปกัน ปลามีปลาอะไรมั่งตอนนี้ซื้อรู้จักปลาอะไรมั่ง
มีมีปลาตัวนี้ด้วย ตัวนี้ก็ตัวนี้ตัวนี้
ไป
อันนี้ใหญ่มาก
อืม โอเคครับภารกิจต่อไป เติมไฟดีกว่าครับ โอเค
แล้วเมื่อกี้อะไรมันหนีบขาเหรอ
มันหนีบขา
ใครทำอ่ะ
โอเคตอนนี้เราเหลือแบต สามสิบสี่เปอร์เซ็นต์ ขับได้อีกร้อย ร้อยหกสิบห้ากิโลเมตร ถ้าเราขับจริงๆเราก็น่าจะขับได้ไม่เกินร้อยกิโลเออตอนนี้เราก็มาเติมไฟกันที่ ที อี เอ Volta นะครับ ห้องน้ำดีมากนะทุกคน แล้วก็มีร้านกาแฟอินทนิน ซึ่ง นี่ระหว่างรอนะครับ เราก็หยิบเอาของที่จะซื้อฝากเขามากินดีกว่าครับ นี่ฮะระหว่างที่ใช้ก็มี บี วาย ดี เอ็ม ซิก ฮะ รุ่นนี้ ไฮโซฮะ สวยงามฮะ เงาวับมาจากอุดรนะเอ่อส่วนใครจะเติมน้ำมันก็เติมฮะ ชิลฮะ ที่บางจากแล้วก็ ยังมีน้ำมันขายอยู่ฮะ เต็มถังกันได้เลยนะครับทุกคน ห้าสิบหกเปอร์เซ็นต์ ชาร์จมา สิบสาม นาที โอเคครับ ตอนนี้เราหยุดชาร์จดีกว่าครับ ค่าไฟก็ หนึ่งร้อยสามสิบห้า บาทครับ คือณจุดนี้ แบต หกสิบสามเปอร์เซ็นต์ กับระยะทางจากหนองคายถึงขอนแก่นประมาณ หนึ่งร้อยห้าสิบ กิโล เราก็คำนวณแล้วว่าสูสี แต่เนื่องจากเราเปิดโหมด Sport ตลอดทาง ทำให้แบตของเราลงเร็วกว่าปกติ แผนการของเราก็คือเราจะไปเติมไฟอีกทีที่ หน้าเขื่อนอุบลรัตน์ครับ การเดินทางของเราก็ใช้ความเร็วไม่มากนะครับ เจ็ดสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง ไปเรื่อยๆฮะ ไม่รีบ ทุกคนจะได้ปลอดภัยฮะ สำหรับระยะทางตอนนี้ก็เหลืออีกเพียงแค่ หนึ่งร้อยสิบห้า กิโลเมตร จะถึงขอนแก่นนะครับ แน่นอนนะ เปิดโหมด Sport ตลอดทางอย่างเรา แบตเหลืออีกเพียงแค่ สี่สิบ กว่าเปอร์เซ็นต์เท่านั้น เอาครับผม ตอนนี้ถึงหน้าเขื่อนอุบลรัตน์แล้วครับ จ่อปากขอนแก่นอีก ยี่สิบ กิโลก็ถึงขอนแก่นนะครับ ตอนนี้เหลืออีก สิบหกเปอร์เซ็นต์ นะครับ ขับได้อีก เจ็ดสิบแปด กิโล
ไม่ถึงหรอ
แต่จริงๆ
น่าจะห้าสิบ
ขับจริงๆก็ประมาณอ่ะตีให้ต่ำๆเลย สี่สิบ สี่สิบ ก็ถึงบ้านอยู่ แต่ก็ตื่นเต้นเกินไป ทุกคนนะฮะตื่นเต้นกันไปแล้วก็ฝนก็กำลังจะตก เอาละฮะ ชาร์จไฟก่อนเอาละครับ ปัญหาเกิดแล้วตอนนี้ ที่ชาร์จเต็มฮะ เราจะ
รอรอ
ขอนแก่นก็อีก จริงๆมันก็ถึงที่ ที่ชาร์จนะสามสิบกิโล เหลือๆไปดังนั้นก็มีที่ชาร์จแล้วเลยไปหน่อยก็มีที่ชาร์จแล้ว วันนี้แบบมีคนชาร์จสองสายเลย เนี่ย ทุกคน กั้นหายใจ พยายามทำตัวเบาๆนะเพราะว่า เราจะต้องเดินทางแบบความเร็วต่ำแล้วแหละ โอเคครับทุกคนตอนนี้เราก็เลือกที่จะเดินทางต่อนะครับด้วยแบตที่เหลือเพียง สิบหกเปอร์เซ็นต์ นะครับ ระยะทางที่เขาบอกไว้ก็คือ อ่า เจ็ดสิบหกกิโลนะฮะ อันดับแรกที่เราจะทำได้ก็คือ อย่าขับเร็วฮะ ขับสักแปดสิบก็พอครับไปเรื่อยๆวะแล้วก็
ปิดแอร์
เปิดระบบเป็นแบบโหมด Eco ฮะ ตรงนี้ ตรงนี้ ถ้าโหมด Eco ก็ประหยัดขึ้นอีกนิดนึงฮะแต่เมื่อกี้เราขับ มาแบบซัดเต็มที่เลยไง ร้อยสิบตลอด แบตก็หมดเร็วเลยครับตัวนี้ แต่จริงๆอันนี้ก็ไม่น่ากลัวนะเพื่อนๆในกลุ่มเขาก็ลองกันแล้วว่าศูนย์เปอร์เซ็นต์มันก็ยังไปได้อยู่
โอ้
เพราะฉะนั้นวันนี้เราก็ เหลือสิบห้าแล้วว่ะเฮ้ย เออ ห้าแล้วว่ะเฮ้ย แย่แล้วแย่แล้ว
ช่วยป่ะ
โอเคครับเพื่อนๆตอนนี้แบตใกล้หมดแล้วครับเหลือ เก้าเปอร์เซ็นต์ ทุกคน มันจะแย่แล้วแล้วเราอยู่ที่ไหนเนี่ย ตายแล้ว เราได้เรียกยานแม่แน่เลยทุกคนคุณซื้อรถผ่านหมดแล้วว่า ทำไงดี
ต้องต้องลงเติมน้ำมันสิ
มันไม่มีที่เติมมาสิทำไงอ่ะ
เราต้องกลับรถยังไง
มันต้องปิดแอร์แล้วเปิดกระจกแล้วเนี่ย มันเปิดกระจกแล้วเนี่ย งั้นน่าไม่ ตายแน่ เนี่ยขับได้อีกสี่สิบสี่กิโลเดี๋ยวมันเบื่อน เฮ้ยมามีกลัวเลย ร้องแล้วร้อง จริงๆเราอีกนิดเดียวก็ถึงบ้านแล้วนะครับมันเก้ากิโลก็ถึงบ้านแล้วซึ่ง
เออเติมแล้วก็จะกินหมูกระทะ
เก้ากิโลเนี่ยเราใช้แบต เก้าเปอร์เซ็นต์ มันจะเป็นไปได้หรือฮะเก้ากิโล เก้าเปอร์เซ็นต์ มันไม่ใช่เก้ากิโลเลยมันใช้แค่สิบแค่ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ แค่นั้นแหละสองเปอร์เซ็นต์ นะ แต่ว่าผมก็เคยได้ยินเรื่องที่เขาว่าพอหลังจากห้าปุ๊บแล้วมันหายไป ผมก็เลยต้องสบายใจไว้ก่อนนะครับ เอ้า ไปละ โอ้ยสวรรค์นะ เรามาที่ศูนย์โชว์รูมของเราเองฮะฐานทัพเราฮะ เลเว่ชาร์เจอร์ ไปฮะสรุปทริปนี้ก็คือสรุปทริปนี้ก็คือ สามารถขับกลับมาถึงขอนแก่นได้โดยที่ จริงๆเติมทีนึงนะเติมตอน เติมตอนอยู่ที่ อ่าก่อนออกจากหนองคายนะฮะว่าเติมมานิดเดียวกะว่า พอดีถึงไง ก็เลย กะว่าจะมาเติมตรงเขื่อนอุบลรัตน์แต่ว่าตรงเขื่อนอุบลรัตน์อ่ะมันเต็มพอดีมันแล้วมันตอนนั้นอ่ะเหลือเหลือแบตอยู่ประมาณ สิบหกเปอร์เซ็นต์ จากเขื่อนอุบลรัตน์ซึ่ง มันก็เพียงพอแหละพอมาถึงเข้าขอนแก่นก็เลย เหลือ สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วมันก็เริ่มตื่นเต้นแล้วก็อีกประมาณสิบห้ากิโลซึ่งจริงๆก็ถึงแหละแต่ว่าเพื่อความสบายใจของทุกคนในรถเราก็เลยเลือกที่จะชาร์จเสียเงินแพงไม่เป็นไรขอสบายใจดีกว่าโอเคฮะแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับอย่าลืม เป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะสำหรับวันนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
อันนี้เรามาเที่ยวขอนแก่น อันนี้อยู่แถว อันนี้แถวไหน
เป็น แถวนี้มันน่าจะเป็นแถวเขาเรียก โดนม่วง
ฮาจูกุ
จะเป็นโซนมหาวิทยาลัย
ฮาจูกุ
ซึ่งโซนนี้ ก็เทียบเท่าถนนนิมมาน
ที่เชียงใหม่
เชียงใหม่อันนี้ก็จะมีโซนของกิน ที่ดังมากๆก็จะเป็นซุกี้ช้างยักษ์ ซุกี้ช้างยักษ์แล้วก็เนี่ยโรตีอร่อยมาก ข้าวขาหมูข้าวมันไก่ ลาบก้อยดีกว่าไหมลาบก้อยนี่เข้าท่านะ เออโซนนี้นี่ของกินเยอะครับเพื่อนๆเราลาบก้อยแล้วกันนะไหนๆก็มาถึงขอนแก่นแล้ว
โอ้ยอย่างนี้ด้วยพี่จีน
เฮ้ยมันฝุ่นเยอะเดี๋ยวเดินดูก่อนดิ ระหว่างรอแบตเตอรี่ฮะ เราก็ได้มากินโซนนี้ โอ้ยหมูสะเต๊ะ หมูสะเต๊ะหอมๆเลยครับเพื่อนๆข้าวเหนียวมะม่วงข้าวเหนียวมะม่วงนะลองโดนแล้วแหละอย่างเงี้ย ต้องโดนแล้วแหละฮะอันนี้ลาบก้อยอ๋อครัวเงินล้านครับเพื่อนๆอ๋ออันนี้ลูกชิ้นแชมป์ครับ โอ้เราเดินมานั่งแก้วกันทำไมมานั่งกินอะไรในรถโอ้ยนี่น้อง ก๋วยเตี๋ยวไป เตี๋ยวเกี๊ยวปูหมูแดง
นี่คือชอบเลย
ที่ว่าลาบ
ร้านมาเที่ยว
ไม่รู้สิ โอ้ก๋วยเตี๋ยวนี่
หมดแล้วหมดทางแล้ว
คุณซื้อระวังรถครับ
ไปไปกินลาบต้มก้อยเลย
ระหว่างรอครับเรามากินต้มลาบต้มมะ
ไป
อร่อยครับ
ไป
What are you doing เล่นมายากลเหรอ Magic อันนี้เล่น Magic ให้ดูนะ โอ้ทำไมหมุนได้อะพลังหมุนได้ด้วย What's that? What's that? เฮ้ยทำไมมันเลื่อนได้อ่ะเฮ้ย ตัวอะไรอ่ะ เฮ้ย What's that? เฮ้ย มันเป็นหนอนหรือเปล่า มันหนอนเหรอ
เป็นนอน
ตัวปิงเหรอ นี่มันคือตัวปิงหรือเปล่า